ช่วงกลางดึกนะคะ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยตำรวจสอบสวนกลางค่ะ ได้รับรายงานว่าจะมีขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด เครือข่ายชาวลาว เพื่อนำไปส่งภาคกลาง แล้วก็พื้นที่กทม ทางตำรวจทางหลวงค่ะ จึงสืบสวนหาข่าว แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ เมื่อขับมาถึงสามแยกบิ๊กมอหรือว่าทางหลวง สองศูนย์หกสอง ตัดทางหลวง สองสองเก้า ขณะจอดรอสัญญาณไฟเขียวนะคะ มีรถยนต์คันหนึ่ง ไม่ทราบทะเบียน จอดรอสัญญาณไฟเขียวต่อท้ายรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตามด้วยรถยนต์สีเทานะคะ ทะเบียนกรุงเทพมหานคร คันของกลาง แล้วก็รถกระบะไม่ทราบทะเบียนเนี่ยมาจอดต่อท้าย เมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวค่ะ รถที่ต่อหลังรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมทั้งสามคันนะ เลี้ยวขวามุ่งหน้าไปอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมค่ะ เห็นว่ามีพิรุธจึงกลับรถแล้วก็ขับรถติดตามเรียกให้รถคันของกลางนะหยุด แล้วก็ตรวจค้นภายในรถยาบ้านะของกลาง สองจุดห้าสี่ ล้านเม็ดคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซึ่งนายธนัชชัยก็ยอมรับค่ะว่าเป็นผู้รับจ้างขนของกลางดังกล่าวจริง โดยติดต่อรับงานกับผู้ว่าจ้าง ซึ่งเป็นคนลาวผ่านช่องทางแชทไลน์ค่ะ โดยผู้ว่าจ้างให้นายธนัชชัย เดินทางไปรับรถของกลางเนี่ยไปจอดไว้ริมถนนในอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็แจ้งให้นายธนัชชัยนำรถของกลางไปส่งที่จังหวัดสระบุรี ได้รับค่าจ้างนะ เป็นเงินสดจำนวน ห้าหมื่น บาท แต่ถูกจับกุมซะก่อนค่ะ โดยอ้างว่าทำครั้งแรก แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะ อยู่ระหว่างสืบสวนขยายผล ตำรวจจึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางเนี่ยส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ เนี่ยไปจอดติดไฟแดงอยู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังพี่ต้น
อืม
นะ มีพิรุธตำรวจก็อืมตรวจค้นเลย
นี่นะต้องต้องชื่นชมตำรวจนะคะ
ใช่
นะ